เอาไว้ถ่ายหน่อยไว้
เดี๋ยวไว้เหรอ
ยังเอาเดี๋ยวพี่วัชระได้
ช่องบูสกายนะครับ
พี่วัชระหน่อยพี่
เฮ้ยไอ้มานี่
ใครก็ได้เดี๋ยวอีกทีเดี๋ยวทีรอบเดียวเดี๋ยวรวมเอา
เดี๋ยวรวมอีกรอบ
พี่
ถ่ายรวมมัน
เอาวางก่อนได้ครับไม่เป็นไรครับโอเค
พี่มา ทีมงานพี่ชระ
มีใครเพิ่มเติมได้นะมีใครเพิ่มเติมได้
มาเดี๋ยวรวมทีเดียวเดี๋ยวรวมทีเดียวเลยเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวถ่ายทีเดียว
ไปแล้วเป็นการรับมอบของที่นำมาให้กับทางโรงเรียนโอโลคี
เฮ้ยเก๊ไอ้ลง
บนนะครับมีฟุตบอล ผ้าห่ม
เดี๋ยว
เตอร์นะครับ มีเงินสดนะครับแล้วก็
ไม่ใช่ต้องส่งมอบหน่อยดิ
ของ
เดี๋ยวก็ทีเดียว
น้องๆนะพวกเสื้อ
จะบอกให้ถ่าย
ให้รู้ว่าเด็ก
ถึงแล้วนะ
ส่งเลยส่งมือกูจานเลย เกงยีนไหน
ลง
นั่นไงอยู่นั่นไง
แล้วเราเกงยีนชุดมอบให้ครูเอาอีกปึ้งนึงให้ครู
เอากระติก
เดี๋ยวให้นะปึ้งนึงอ่ะ
เกงยีนใหม่ของเขาอ่ะ
นี่ละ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  นี่ละนี่กระสอบใหญ่นี่ที่มานี่แหละเป็นของเด็กพี่
เดี๋ยวอันนี้ต้องถ่ายจะก่อนนะว่า
กระติกนี่อะไรเนี่ยหมูกินได้ไหม
เฮ้ยน้ำชา
ถอดแว่นด้วยถอดแว่นด้วย ถอดแว่นด้วย ถอดแว่นด้วย
ครูบาอาจารย์เนี่ย
โอเค แล้วนี่ต้องถ่ายเด็กไปด้วยเพราะว่าจะ เดี๋ยวพี่ต้อยบอกว่า นี่เห็นถึงมือเด็กเลยถึงมือครู
ขอบคุณครับ
ใส่เลยไหม
ใส่เลยแก้เลยใส่แกงเลย
หมดเลยมีใครมอบอะไรไหมครับ
จะกล่าวป่ะฮะ
รวม
เอาโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปเดียว
ถ่ายรูปหมู่
ทุกอย่างก็กล่าวอะไรนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไมโครโฟนครับ
ไมโครโฟนหน่อยฮะครูจะกล่าว
ครูจะกล่าว
ขอไมโครโฟนหน่อยค่ะ
ไม่หน่อย
ผมตรงนี้ป่ะครับ
ไม่ค่ะ
เห็นที่ไหน
ยาวเลยค่ะ
เห็นที่ไหน
เห็นใน
ไลน์ มึงใส่วิก
อ๋อใส่วิกครับใส่วิกตอนนั้นแสดงละคร
สร้างภาพอยู่
ก็ขอพูดอะไรนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาโรงเรียนโอโลคีบนของเรานะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าพี่กวินจะพามาได้ค่ะ แต่ว่าทีแรกก็คือก็ไม่น่าเชื่ออีกค่ะว่าพี่กวินจะมาถึงนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่พี่กวินมาแล้วก็พร้อมกับคณะ
สาม
สามแล้วค่ะสามแล้วค่ะ แล้วก็อีกครั้งก็คือเดือนมีนาค่ะพี่กวินก็จะมาอีกค่ะ ค่ะ
ลูกเขาอยู่นี่หน่อย
ลูกเขาอยู่ดูหน้าตา
อาจารย์ครับลูกพี่กวินอยู่ที่นี่
นี่ดูเนี่ยหลอนกันเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครอัดเทปด้วยป่ะ
ต่อครับ
ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะถ่ายคลิปไว้ด้วยมันจะได้มีหลักฐาน
กล่าวความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ ก็ตอนที่เข้ามาก็ดีใจมากเลยค่ะที่เข้ามา ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ามาถึงณตรงจุดนี้ค่ะ จะเรียกว่าจะมีใครมาไหมก็คงจะไม่มีใครมาค่ะถ้าเราไม่บอกซะก่อนนะคะก่อนอื่นก็ขอย้อนไป ย้อนไปเดือนเมษาค่ะที่เจอพี่กวินที่อมก๋อยอะค่ะ ก็เจอแบบเอ๊ะเขาจะไปที่ไหนกันนะเขานั่งรถตู้มาค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกันแล้วหนูมากับครูโทมค่ะ แต่ครูโทมตอนนี้เขาย้ายไปแล้วค่ะ หนูก็เลยว่า ไป ทักเขาไหมรู้สึกว่าเขาจะไม่รู้จากทางมั้งไปถามเขาไหมว่าเขาจะไปที่ไหนเหมือนทำหน้าตางงๆอะค่ะว่าเอ๊ะยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่หน้าตลาดอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ก็เห็นแล้วก็แบบเขาเหมือนจะต้องการแบบต้องการรู้อะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูก็เลยเข้าไปสวัสดีค่ะจะไปไหนล่ะคะแบบเนี้ยค่ะ แล้วพี่กวินก็บอกว่าอ๋อมาเที่ยวแถวๆนี้อมก๋อยมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างหนูก็บอกว่ามีหลายที่แต่ว่าแต่ละที่อะมันไกลกันมากอะค่ะ หนูก็เลยพูดไปพูดมาก็แบบไปโรงเรียนหนูบ้างนะคะ แล้วพี่กวินก็ถามหนูอยู่ที่ไหนอะเป็นอะไรเป็นหนูก็อธิบายไปว่าหนูก็เป็นครูอยู่โอโลคิโบนค่ะ อยู่ที่ไหนไกลไหมหนูก็อธิบายไปก็คือ ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นภาพอะค่ะว่าไกลแค่ไหนเพราะว่าพี่กวินต่างถิ่นก็มาค่ะ ก็เลยอธิบายไปแต่ว่าทีนี้ก็มีการติดต่อกันค่ะแล้วก็มาถึงโอโลคิโบนแล้วก็ พี่กวิน เหมือนจะเหนื่อยมากเลยค่ะมาถึงแม่เงาแล้วแบบครูอีกไกลไหมอะไรแบบนี้ค่ะทั้งคณะเลยค่ะก็ถามว่าอีกไกลไหมหนูก็ตอบไปว่าอีกไกลค่ะพี่แต่ว่าก่อนที่พี่เขามานั้นก็คือไม่ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้มาในที่แบบนี้ค่ะก็คือไม่มีการเตรียมตัวแบบหมวกก็ไม่มีผ้าปิดปากก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีค่ะแต่ว่าหน้านั้นคือหน้าร้อนแล้วก็มีฝุ่นมากค่ะก็เลยแนะนำไปว่าพี่ต้องใช้นี่นะนี่นะ เหรอแบบนี้ค่ะพี่กวินเรามาถึงแล้วก็แบบรู้อะค่ะว่าต้องเป็นแบบนี้ แล้วในวันนี้ก็คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนที่เจอพี่กวินเจอคณะพี่กวินแล้วก็ในอีกวันนี้แล้วก็มันรู้สึกว่ามันมีอีกหลายๆอย่างอะค่ะที่ต้องปรับทั้งตัวหนูทั้งนักเรียนแต่ทั้งนี้
เอ่ยชื่อของ พี่นุชด้วยเฮียป๋องเฮียหมูด้วยอย่าแต่ชื่อพี่อย่างเดียวมัน
ซอใหญ่ซอเล็กอะค่ะทุกคนเลยค่ะก็
เอาให้มีซอใหญ่ซอเล็ก
คุณก็รู้ผมว่าธรรมดาที่ไหน
หนูบอกพี่วินหลายครั้งแล้วนะตั้งชื่อคณะมาพี่กวินก็ไม่ยอมตั้งชื่อคณะมานี่หนูก็เลยติดปากค่ะคณะพี่กวินคณะพี่กวินค่ะ ค่ะ
ได้แล้ว
ก็ในวันนี้นะคะของที่ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ก็รับรองได้ค่ะว่ามันจะเกิดประโยชน์ให้กับโรงเรียนเราแน่นอนค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งโรงเรียนแล้วก็ หนูก็ น่าจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะถ้ามาอีกครั้งหนึ่งคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะกว่านี้ค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยนะคะนักเรียน
แนะนำตัวเองด้วยแนะนำตัวเองด้วยเพราะยังไม่มีใครรู้จักชื่อ
แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อจริงก่อนนะคะเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะแต่กะเหรี่ยงค่ะ <laughs> เป็นคุณครูมาที่นี่จะ6 ปีแล้วค่ะ แต่ครูหนุ่มเข้ามาใหม่ค่ะ เขามาได้
ได้6-7 เดือนครับ
ค่ะ7 เดือนแล้วค่ะครูหนุ่มค่ะ
ไปยืนข้างๆดีกว่ายืนข้างๆดีกว่า
เป็นครูเป็นทีมงานนี่
เราจะถ่ายรูปให้ครู
แนะนำตัวกันนะคะ นางสาวลาวันปูเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฉินค่ะ ชื่อเฉินนี่ชื่อกะเหลี่ยงเลยค่ะ
เฉินหลงใช่ป่ะครับ
ไม่หลงค่ะไม่หลงใครแน่นอน
สบายแล้ว
ครับสวัสดีครับผมชื่อจริงนะครับ ชื่อรัตนกรครับจันแจ่มครับผมชื่อเล่นชื่อครูหนุ่มครับผมเพิ่งมาได้ประมาณ7 เดือนนะครับผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับผม
ขอถามแรงบันดาลใจหน่อยครับคิดยังไงครับมาสอนอยู่ที่นี่ฮะ มีอะไรเป็นแรงดลใจหรือเปล่า
ก่อนอื่นร้อนมาก
ก็ตั้งแต่เรียนจบมานะครับผมก็ไปทำงานที่อุทยานขุนขานนะครับที่บ้านเสมิง1 ปีครับผมแล้วก็พอดีเขาเปิดสอบนะครับ แล้วก็พอดีพี่ก็ทำงานเป็นครูดอยเหมือนกันนะครับผมก็เลยแนะนำให้มาสอบเนี้ยครับผมก็เลยลองมาสอบดูเนาะ จริงๆผมก็ไม่ได้เรียนสายครูมาโดยตรงนะครับผม ก็ลองมาสอบดูเผอิญมันก็ติดก็เลยขึ้นมาสอนครับอยู่ๆไปมันก็สนุกนะครับผม
รู้ได้กูต้องสอบประวัติเหมือนกัน
ได้ถามนิดนึงครับ
กูต้องโดนเหมือนกัน
เป็นครูดอยเนี่ยทำไมถึงเป็นครูดอยอะครับทำไมไม่เป็นครูในเมืองที่มัน เราได้รับผลตอบแทนเยอะกว่านี้แล้วก็รู้สึกสิ่งอำนวยความสะดวกมันดีกว่านี้ทำไมถึงเลือกคนนี้
สิ่งแรกเลยนะคะที่หนูจะตอบคำถามพี่แดกนะหนูว่า หนู อยู่ตรงนี้น่าจะพัฒนาตรงนี้มากกว่าค่ะ คนเรานะพี่แดก จะโตมาจากไหนจะยิ่ง จะมาจากไหนก็ตามอะค่ะแต่ถ้าเรารักในสิ่งหนึ่งเราก็คงจะอยู่กับสิ่งนั้นได้อะค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้รักสิ่งนั้นก็คงจะอยู่ไม่ได้กับสิ่งนั้นนะคะ
ใจมากเลยของแก้
ไว้ก่อนไว้
ถ้าใจก็คงจะเป็นนวนิยายเลยค่ะแต่ว่า
ลูกเขาอยู่ในนี้เยอะด้วย
ถามว่าสนุกไหมสนุกค่ะถามว่าลำบากไหมลำบากค่ะแล้วอยู่ทำไมก็อยากอยู่อะค่ะ
คำถามนี้เคยถามครูคนหนึ่งที่เขาอยู่บนแม่ลาแม่ลาเป็นผู้ชายถามเขาว่าทำไมไม่ไปสอน เขาบอกว่าถ้าเกิดครูทุกคนจบมาแล้วสอนในเมืองหมดเด็กพวกนี้ก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับแล้วตอบได้ยินคล้ายๆกันโอเคเยี่ยม
โอเค
ไม่มีอะไรกล่าวกับหนู
แนะนำตัวให้คุณเฉินและพี่ๆชื่ออะไรด้วยแนะนำ
ผมครับ
แนะนำไม่แนะนำทั้งหมดเลย
ได้
ทั้งหมดเลยค่ะ
เอากล่าวเลยกล่าวเลยกล่าวเลยไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องใช้นี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวครูกล่าวเสร็จ
ไหนก็ได้พี่แจ๊ค
เอาลำโพงไง
เดี๋ยวยินไม่ชัด
ข้างหลังไม่ได้ยินคนเยอะคนเยอะข้างหลังไม่ได้ยิน
ด้วยโอ้โหตาย
เดี๋ยวออกสื่อทีเดียวออกสื่อทีเดียว
แล้วเนี่ยครับ เย็นไปแล้ว ฮัลโหลอ่ะก็ งานในวันนี้ครับทริปเนี้ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าพี่กวินแล้วพวกเฮียทั้งหลายเพื่อนเขาเนี่ย แนะนำมาว่าที่เนี่ยมันกันดารแล้วก็ หลาย ๆ คนคงเข้ามาลำบากยากความช่วยเหลือมันเข้ามายากครับ ก็เลยแนะนำให้พวกเรามาเพราะพวกเราทำกันทุกปีอยู่แล้ว มีทีมงานของพี่เขาทำงานที่อีซูซุนะครับ ไปด้วยกันทุกปีครับ
ใครครับใครครับชื่อใครครับ
พี่ใหญ่พี่โยธิน แล้วก็พี่รูปหล่อทางด้านนี้ครับพี่วัชระครับ
เปลี่ยนกันไปนะ
ครับ แล้วก็ทีมงานจากภาพยนตร์เรื่องเกิดมาทำไมด้านหลังนะครับ ตัวใหญ่ๆฮะ
นี่ดารานะนี่ดารานะ
เลิก
ดาราภาพยนตร์
ไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ได้เป็นแล้วเลิกหายฉีดยา2 เข็มหายเลย
แล้วหยุดมากี่ปีแล้ว
เอาเชิญต่อครับ
ครับผมแล้วก็
ดูให้ดีนี่ดารา
เสื้อแดงเนี่ยฮะชอบทำบุญกัน กับทีมงาน ก็คือไปด้วยกันทุกปีจะขึ้นดอยแบบนี้ทุกปี แล้วก็บริษัทดาต้าโปรบริษัทที่ผมสังกัดอยู่กับน้องๆพี่ๆที่ทำงานนะครับพี่ดำรงพี่เจี๊ยบพี่ทูนพี่ต่ออะไรเนี่ยฮะที่มาด้วยกันในวันนี้ แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นที่เขาช่วยสนับสนุนกับ ใครอีกครับหลากหลายทีมงานทางด้านนี้น้องชายอยู่ SCG เมืองทองอะไรนะครับเขาก็ช่วยรวบรวมเงินมาบริจาคนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นกันที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นให้เด็กๆได้อิ่มนะครับแล้วขอบคุณคุณครูด้วยที่ต้อนรับเด็กๆครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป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 ครับ
ถ่ายรูปเร็วเร็ว
คุณครูอยู่หน้าเลยครับ
โอเคโอเค
ทีมงานยักษ์เพื่อน้องครับ
ให้เด็ก
ยักษ์เพื่อน้องมา คุณครับเอาเสื้อแดงออกมาเดี๋ยวผมขอนะครับ
อะไร ไม่นะ อ๋อเหยียบพื้น
แต่เดี๋ยวท่าก่อนเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไป
นี่ไงเดี๋ยวมาเลยครับมา ยืนก็ได้
กลางเลยมึงอ่ะไปเดี๋ยววิ่งเข้าไป
เย็นครับเย็นครับเย็นครับใส่เสื้อดำมันเย็นครับ เชิญครับ พี่บางไว้
ถ่ายรูปไปแล้ว ถ่ายรูปอ่ะ
เอาน้องๆไปเลยไหม ปนกัน
เร็วเร็วแขวนกล้องมาเลย
เอากล้องไหนบอกเลยครับ
ครับ